สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอบกินข้าวมีข้าว มีไก่ย่างแดง ไม้ละสิบบาท มีตับย่าง มีตูดไก่ย่างเพื่อนๆ วันนี้ก็จะทุลักทุเลหน่อยนะคะ กับข้าวห่อมาจากบ้านค่ะ มากินข้าวกันเลยดีกว่าค่ะ หิว แอบกินด้วย วันนี้จะมากินแบบเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆ ไม่พูดพร่ำทำเพลงจ้า คำใหญ่ๆไปกันเลยจ้าอืมอืมมีใครชอบกินตูดไก่มั้งคะ ส่วนตัวแล้วชอบค่ะ แต่ไม่ค่อยได้กินบ่อยๆ กินไปทั้งกระดูกเลยคำใหญ่ๆจ้ะอืมอร่อยค่ะ มาทางผ้ากันเปื้อนเลยนะคะ หาตูดไก่มากินกันอืมมีขนด้วยเพื่อนๆอะไรวะเนี่ยอืมตับไก่ คอไก่ หิวมาก แอบแวบกินข้าวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไปถูบ้านต่อ ถูพื้นอือมิวประหยัดค่ะ กินกับข้าวเดิม อืม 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 ของไก่ ชอบนะคะ หวานหวาน หอมหอม แย่งหมากินกระดูกแล้ว อร่อยค่ะ อืมหิว หิวมากเพื่อนๆ อืม ของโปรดเลยค่ะ อืม นี่มาทักทายเพื่อนๆสั้นๆนะคะ กระดูกกระเดือกกินไปหมดเลยค่ะ แซ่บ อืม คนใช้แรงงานอย่างเรา เติมพลังด้วยข้าวเท่านั้นค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ